บทที่ ยี่สิบเอ็ด มนุษยสัมพันธ์กับเหล่าภูตผี เทียนเทียนที่อยู่ด้านหลังถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง เธอเห็นเจียนเย่ใช้เงิน ใช้เงินให้สินบน เอ็น พี ซี ที่เป็นภูตผี ต้องบอกว่าคืนแรกที่พวกเขามาถึงและได้เจอแม่บ้านจาง ที่ต้าวอเคยบอกพวกเขาว่าแม่บ้านจางเป็นตัวละครที่ร้ายกาจ อย่ามองว่าเธอแก่แล้วแต่เคยมีผู้เล่นหลายคนต้องตายด้วยน้ำมือของเธอ ที่ต้าวอเตือนว่าเธออันตรายมากเท่าหากต้องการอะไรจากแม่บ้านจางแล้วเธอไม่ให้ ก็อย่าพยายามฝืนเอามาถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆก็แค่ขโมยเอา ดังนั้นเมื่อเจียนเย่ขอแล้วแม่บ้านจางไม่ให้ เทียนเทียนก็คิดถึงคำพูดของที่ต้าวอ และรู้สึกว่าทางเดียวที่พวกเขาทำได้คือต้องขโมย แต่เธอไม่คาดคิดเลยว่า เจียนเย่จะใช้เงินได้มันมาตรงมาตรงเลยเหรอ เทียนเทียนมองเจียนเย่ที่เดินออกมา เมื่อทั้งสองเดินไปที่โกดังเธอก็พูดตะกุกตะกักผู้ช่วยหวาง คุณ ฉัน ที่แท้เราสามารถติดสินบน เอ็น พี ซี ได้ด้วยเหรอคะ เจียนเย่ได้ยินดังนั้นก็เหลือบมองเธอแล้วพูดอย่างจริงจังว่า พูดแบบนั้นก็ไม่ถูกเรื่องของบัณฑิตจะเรียกว่าติดสินบนได้อย่างไร เทียนเทียนสงสัย แล้วมันคืออะไรคะ นี่คือมนุษยสัมพันธ์ เจียนเย่ดันแว่นลงเล็กน้อยก้มหน้ามองเธอ พอคุณอายุเท่าผมคุณก็จะเข้าใจเอง เทียนเทียน ผู้ช่วยหวังคุณก็ดูอายุเท่าฉันนี่คะ เธอมองเจียนเย่แต่พบว่าแม้จะได้กุญแจมาแล้วแต่เจียนเย่ก็ไม่ได้มีท่าทางยิ้มแย้ม แถมยังดูเหมือนเศร้าเล็กน้อยเธอจึงลองถามดู ผู้ช่วยหวังคุณไม่สบายใจเหรอคะ เจียนเย่ถอนหายใจเบาๆ คุณอยู่กับพี่ต้าวอมานานขนาดนี้ ไม่เคยได้ยินพวกเขาพูดถึงเรื่องนี้เหรอ เทียนเทียนใจเต้นแรงมาแล้วมาแล้วผู้ช่วยหวังเริ่มสนใจอดีตการบุกเบิกด่านต่างๆของพวกพี่ต้าวอแล้วเหรอในที่สุดเขาก็จะไม่ปฏิเสธพวกพี่ต้าวอแล้วใช่ไหม ความคิดมากมายผุดขึ้นในใจเธอ แต่แล้วเธอก็ได้ยินเจียนเย่พูดอย่างขุ่นเคืองว่าไม่เคยได้ยินพวกเขาพูดถึงเรื่องที่เงินที่ใช้ทำภารกิจแบบนี้ระบบจะคืนเงินให้ไหมผมใช้เงินส่วนตัวออกไปแบบนี้ถือเป็นค่าใช้จ่ายในการทำงานไหมครับเมื่อกี้ผมถามระบบระบบก็ทำเป็นไม่สนใจไม่ตอบเลยครับ เทียนเทียนพอเถอะค่ะผู้ช่วยหวังหยุดเรื่องบ้าๆนี้ได้แล้ว ทำไมถึงมีคนไปขอเงินคืนจากระบบด้วยผู้ช่วยหวังคุณจะขี้เหนียวไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้มันไร้สาระเกินไปความตึงเครียดของเทียนเทียนและอารมณ์ที่ตกใจจากผีเมื่อคืนก็ลดลงไปมากเมื่อก่อนเวลาเธอไปติดต่อกับภูตผีและทำภารกิจเธอจะรู้สึกเครียดมากทุกครั้งที่ทำเสร็จก็จะอันตรายมากพวกเขาต้องต่อสู้กับความเป็นและความตายอยู่ตลอดทำให้จิตใจของเธอเกือบจะพังทลาย แต่ในวันนี้เมื่ออยู่กับเจียนเย่สติที่กำลังสั่นคลอนของเธอก็กลับมาสงบลงได้บ้าง เทียนเทียนคิดว่าผู้ช่วยหวางค่อนข้างน่าเชื่อถือนะเมื่อก่อนเธอและแฟนเชื่อพี่ต้าวออย่างสนิทใจ ถ้าวันนี้พวกเขาเชื่อคำพูดของที่ต้าวอแล้วไปขโมยกุญแจจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคิดถึงเรื่องนี้จู่ๆเธอก็รู้สึกหนาวสั่นไปทั่วทั้งตัว เสียงของเจียนเย่ดังขึ้น ถึงแล้ว พวกเขากลับมาที่โกดัง ที่นี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากตอนที่พวกเขาออกไป ประตูไม้ที่เพิ่งถูกค้นพบอยู่ไม่ไกลถูกปิดสนิท ก่อนที่เจียนเย่จะเปิดประตูเขาบอกกับคนที่อยู่ข้างๆว่า ถอยออกไปหน่อยถ้ามีอันตรายอะไรเกิดขึ้นให้ใช้การ์ดหนีไป เทียนเทียนตกใจจนรีบถอยหลังไปสองสามก้าวค่ะ เจียนเย่ใส่กุญแจเข้าไปในแม่กุญแจ หมุนไปสองสามครั้งก็ได้ยินเสียง แกรก กุญแจถูกเปิดแล้วแผ่นประตูเก่าๆขยับเล็กน้อยเขาค่อยๆเปิดประตูโกดังออกสิ่งที่เห็นคือบันไดที่ทอดยาวลงไป ภายในมืดมิดจนมองไม่เห็นอะไรความมืดมิดนี้ยิ่งสื่อถึงความกลัวที่อยู่ข้างล่าง แต่เห็นได้ชัดว่านี่เป็นห้องปิดตาย และข้างล่างต้องไม่เล็กแน่นอน เทียนเทียนลังเล ผู้ช่วยหวาง เจียนเย่ไม่ได้พูดอะไรเขาหยิบปลักไม้ขีดไฟออกมาจากกระเป๋า จุดไฟแล้วปล่อยลงไปบนบันไดแสงไฟวูบวาบแล้วก็ไม่ดับเขาก็พยักหน้า มีออกซิเจนเข้าไปได้ เทียนเทียนกลัวจนไม่กล้าลงไปเธอตัวสั่น ข้างล่างดูอันตรายมากเลยค่ะ เจียนเย่ไม่ได้บังคับ คุณไม่จำเป็นต้องลงไปข้างบนต้องมีคนคอยรับมือเผื่อมีใครโผล่มาฉับพลันเดี๋ยวผมจะลงไปคนเดียวก่อนทุกๆสามสิบวินาทีคุณตะโกนเรียกผมจากข้างบนครั้งหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าผมยังมีชีวิตอยู่ เพราะถ้าข้างล่างมีอันตรายจริงๆเราสองคนไม่สามารถตายอยู่ที่นั่นทั้งคู่ได้ เข้าใจไหม เมื่อเขาพูดแบบนี้เทียนเทียนก็ตาแดงก่ำขึ้นมาทันที เธอเกลียดความขี้ขลาดของตัวเองแต่เธอกลัวจริงๆสมาชิกคนอื่นๆในทีมต่างก็รำคาญที่เธอร้องไห้ง่ายๆจนถึงขั้นที่เธอเองก็เริ่มรังเกียจตัวเองถ้าคนอย่างเธอตายไปก็คงไม่มีใครสนใจแฟนของเธอพยายามให้กำลังใจเธออยู่เสมอแต่สภาพจิตใจของเธอก็ยังคงย่ำแย่ลงเรื่อยๆ แต่ผู้ช่วยหวังกลับบอกว่าเธอมีประโยชน์ จู่ๆเทียนเทียนก็มีความกล้าอย่างมากเธอกล่าวอย่างหนักแน่นผู้ช่วยหวังคุณวางใจได้เลยมีฉันอยู่ตรงนี้ไม่มีใครคิดจะลงไปข้างล่างได้อีกแน่นอน ผู้ชมในห้องไลฟ์สดเห็นฉากนี้ก็หัวเราะเด็กคนนี้ยืนอยู่ตรงนั้นก็ดูเหมือนทหารแล้ว พูดจริงๆนะเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ลำบากมาก พูดจริงๆเลยนะฉันก็ค่อนข้างชื่นชมสตรีมเมอร์คนนี้ฉันเคยผ่านด่านมาเยอะในโลกแห่งฝันร้ายฉันเคยเห็นหลายคนที่ส่งเพื่อนร่วมทีมไปเป็นหนูทดลองหรือเป็นตัวตายตัวแทนในช่วงวิกฤตแต่สตรีมเมอร์กลับแตกต่างออกไปเขาสามารถดูแลความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทีมได้ในสถานการณ์แบบนี้ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมการ์ดทองคำถึงเลือกเขา โลกแห่งฝันร้ายมีกฎการทำงานของตัวเอง ผู้เล่นทุกคนที่เข้าสู่ด่านเกมจะต้องสุ่มทักษะการ์ดแต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกคนก็พบว่าความจริงแล้วไม่ใช่พวกเขาที่เลือกการ์ดแต่เป็นการ์ดที่เลือกพวกเขา การ์ดแต่ละใบจะเต็มใจเข้าสู่การ์ดพูลก็ต่อเมื่อมันชื่นชมเจ้าของคนนั้น เมื่อผู้เล่นเข้าสู่ด่านเกมระบบจะประเมินผู้เล่นแต่ละคนตามความสามารถโดยรวมในโลกแห่งความเป็นจริง มาตรฐานการให้คะแนนนั้นแตกต่างกันไป อาจเป็นความดีความชั่วที่ทำในโลกแห่งความเป็นจริง หรืออาจเป็นเหตุผลอื่นๆอีกมากมาย และผู้เล่นคนนี้จะต้องมีคุณสมบัติบางอย่างที่ทำให้การ์ดชื่นชม จึงจะเลือกเขา ในตอนแรกผู้เล่นที่เข้ามาดูไลฟ์สดก็มีความสงสัยอยู่บ้าง พวกเขาอยากรู้ว่าเจียนเย่มีอะไรดี ทำไมการ์ดทองคำถึงเลือกเขาเป็นเจ้าของ ตอนแรกพวกเขามาเพื่อตั้งคำถาม แต่พอได้ดูไปเรื่อยๆพวกเขาก็เริ่มชอบสตรีมเมอร์คนนี้โดยไม่รู้ตัว หวังว่าสตรีมเมอร์จะอยู่ได้นานๆนะ ตอนนี้เขาเป็นแหล่งความสุขของฉันไปแล้ว แต่โกดังนี้อันตรายจริงๆนะ การมีคนคอยรับมืออยู่ข้างบนเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แน่นอนฉันเกือบตายที่ข้างล่างนี่แหละ อย่าพูดถึงเลยตอนนี้ฉันยังฝังใจอยู่เลย เจียนเย่ลงบันไดไปแล้ว เขาพกไฟฉายขนาดเล็กมาด้วยและตอนนี้มันก็มีประโยชน์บันไดที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาส่งเสียงดังเอียดอาร์ตก้องกังวานอยู่ในพื้นที่มืดมิดจนแทบมองไม่เห็นอะไร ยิ่งเพิ่มความน่าขนลุกเข้าไปอีก ไฟฉายของเจียนเย่ส่องไปที่ชั้นวาง พบว่าชั้นวางที่นี่เต็มไปด้วยกล่องไม้กล่องแล้วกล่องเล่าไม่ได้มีแค่แถวเดียวเมื่อมองไปไกลๆก็เห็นแต่กล่องไม้เต็มไปหมดพวกมันตั้งอยู่บนชั้นวางอย่างเงียบๆและเป็นระเบียบเรียบร้อยจนน่าขนลุก เสียงของเทียนเทียนดังมาจากข้างบน พี่คะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เจียนเย่สะดุ้ง ไม่ ไม่เป็นไร เขาเช็ดเหงื่อเย็นๆที่หน้าผาก เพิ่งรู้ตัวว่าแค่ลงบันไดมาก็เหงื่อท่วมหลังไปหมดแล้ว ห้องลับที่ไม่รู้จักแบบนี้มันท้าทายประสาทของคนเราจริงๆ เทียนเทียนถามว่าพี่คะต้องการให้หนูลงไปไหมคะ เจียนเย่ตอบว่าไม่เป็นไรคุณแค่คอยตะโกนเรียกผมทุกๆสามสิบวินาทีก็พอ เทียนเทียนตอบรับค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ หลังจากคุยกันสักสองสามประโยคความกลัวก็บรรเทาลงบ้างเจียนเย่เดินไปที่ชั้นวางแล้วเปิดกล่องใบหนึ่ง กลิ่นฝุ่นเก่าๆโชยออกมาเจียนเย่ขมวดคิ้วไอเล็กน้อยแล้วส่องไฟฉายเข้าไปในกล่องภายใต้แสงไฟสีขาวนวลของไฟฉายเขามองเห็นของเก่าของเก่าชิ้นเล็กๆข้างในเขายกนาฬิกาข้อมือเก่าๆเรือนหนึ่งขึ้นมามันหยุดเดินแล้วแต่เมื่อพลิกดูด้านหลังก็เห็นวันที่ผลิต ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ผ่านมาแล้วกว่าร้อยถึงสองร้อยปี ดูเหมือนนะว่าที่นี่จะเป็นที่ที่เจ้าของบ้านเก่าตระกูลเฉินซ่อนของที่ระลึกของทีมโบราณคดีที่เคยมาเยี่ยมเยียนจริงๆในยุคนั้นนาฬิกาถือเป็นของมีค่ามากมีเพียงคนที่มีฐานะหรือมีความรู้เท่านั้นที่สามารถใช้ได้นักโบราณคดีในสมัยนั้นก็น่าจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูง มาถูกที่แล้ว เจียนเย่เอานาฬิกาใส่กลับไปแล้วสำรวจกล่องต่อถัดไปคือเอกสารเก่าๆสีเหลืองมีทั้งรายงานการสำรวจทางธรณีวิทยาและบันทึกเกี่ยวกับพืชพันธุ์บนภูเขาซึ่งไม่มีความหมายต่อเขามากนัก เขายังคงค้นหากล่องต่อไปส่วนใหญ่เป็นของใช้ส่วนตัวขนาดเล็กเช่นแว่นตานาฬิกาข้อมือเหรียญตราปากกา เสียงของเทียนเทียนดังขึ้นอีกครั้งพี่คะไม่เป็นไรใช่ไหมคะเจียนเย่ตอบไม่เป็นไรคุณแค่คุยกับผมทุกๆสามสิบวินาทีก็พอ เทียนเทียนตอบค่ะรับทราบแล้วค่ะ เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยกับการค้นหากำลังคิดว่าจะกลับขึ้นไปแล้วเรียกคนอื่นลงมาช่วยหาดีไหม จู่ๆแสงไฟฉายก็วูบผ่านแล้วเขาก็สังเกตเห็นกล่องสีแดงใบหนึ่งวางอยู่บนชั้นวางที่อยู่ไกลออกไป ลวดลายบนกล่องนี้ดูมีค่าและละเอียดอ่อนกว่ากล่องอื่นๆมากมันสื่อถึงบรรยากาศที่ว่ามาดูฉันสิฉันไม่ธรรมดานะ ผู้ชมในห้องไลฟ์สดเห็นกล่องนี้ก็ส่งเสียงคร่ำครวญ มันคือมัน มันคือมัน มันคือนี่แหละเพื่อนเก่าของเรากล่องแดงน้อย ฝันร้ายของฉันมาถึงแล้ว ฉันเริ่มอยากจะหลับตาลงแล้วสิ เจียนเย่เดินไปยืนอยู่หน้ากล่อง พบว่ากล่องนี้แตกต่างจากกล่องอื่น ตรงที่ด้านนอกของกล่องมีกุญแจขนาดเล็กล็อกอยู่เขาลับเลียงอยู่ครู่หนึ่งแล้วหยิบลวดเหล็กที่เตรียมไว้เมื่อวันออกมาใส่เข้าไปในรูกุญแจ โชคดีที่กุญแจในสมัยนั้นไม่ซับซ้อนมากนัก หลังจากลองทำอยู่เล็กน้อยก็ได้ยินเสียง แกรก กุญแจถูกเปิดออกเสียงดังสะท้อนอยู่ในพื้นที่เงียบสงบ กล่องก็เปิดออกเล็กน้อย เขาหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆเปิดกล่องออกแสงไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องแล้วก็เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในอย่างชัดเจน ภายในกล่องขนาดใหญ่มีเครื่องรับวิทยุเครื่องหนึ่งและเทปคาสเซ็ตสองสามตลับซึ่งดูเก่ามากแล้วสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือมันไม่ได้ผุพัง ดูเหมือนยังใช้งานได้อยู่ เครื่องรับวิทยุ ถ้ายังฟังได้จริงๆเทปคาสเซ็ตพวกนี้อาจเปิดเผยความลับบางอย่างของหมู่บ้านว่านฝูได้ นอกจากนี้กล่องนี้ยังแตกต่างจากกล่องอื่นๆตรงที่มันถูกล็อกไว้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าของที่อยู่ข้างในนั้นต้องไม่เหมือนกับของในกล่องอื่นๆอย่างแน่นอน เจียนเย่กำลังจะหยิบเครื่องรับวิทยุขึ้นมาดูให้ละเอียด แต่จู่ๆก็สังเกตเห็นว่าที่ด้านในสุดของเครื่องรับวิทยุมีสมุดเล่มเล็กๆขนาดเท่าฝ่ามืออยู่ ซ่า มีเสียงเบาๆดังขึ้นเมื่อเขาขยับเครื่องรับวิทยุสมุดเล่มนั้นก็หลุดลงไปที่ก้นกล่องทำให้เกิดเสียงที่ไม่ดังหรือไม่เบา เจียนเย่หรี่ตาลงแล้วเอื้อมมือไปหยิบสมุดเล่มนั้นออกมาจากช่องว่าง ส่องไฟฉายไปที่สมุดแสงสว่างส่องไปบนลวดลายเก่าๆบนสมุดด้านบนยังมีตัวอักษรที่เลือนลางอยู่แถวหนึ่ง ค่อยๆปรากฏขึ้นภายใต้แสงไฟฉาย คณะโบราณคดีซีอาน บันทึกประจำวันของจี้เฟิง จี้เฟิง ผู้ชายคนที่หายไปจากรายชื่อคณะโบราณคดีซีอานในห้องเก็บเอกสาร บันทึกประจำวันของเขาอยู่ที่โกดังบ้านเก่าตระกูลเฉิน ต้องรู้ว่าคนในศาลเจ้าบรรพบุรุษตามมาหาเขาอยู่ตลอด คนที่แม้แต่ภูตผีผู้หญิงยังจดจำได้นานขนาดนี้ เขาต้องเคยเจอเรื่องราวที่ไม่ธรรมดามากมายในหมู่บ้านว่านฝูในตอนนั้น หรือว่าความลับที่ว่านั้นอาจเกี่ยวข้องกับจี้เฟิงด้วย มือของเจียนเย่สั่นเล็กน้อยระบบก็แจ้งเตือนในหูเขา ภารกิจหลักความลับของหมู่บ้านว่านฝู ความคืบหน้าของเนื้อเรื่อง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดเนื้อเรื่องก็มีความคืบหน้าอีกครั้ง ดูเหมือนว่าบันทึกประจำวันนี้จะมีสิ่งที่สามารถช่วยเขาได้แน่ เจียนเย่ค่อยๆเปิดบันทึกประจำวันในมือเนื่องจากเวลาล่วงเลยมานานมากกระดาษของสมุดก็บอบบางเขาทำได้เพียงเปิดมันอย่างระมัดระวัง หน้าแรกที่ปรากฏแก่สายตาคือลายมือที่อ่อนช้อย นี่น่าจะเป็นบันทึกประจำวันของจี้เฟิง ซึ่งบันทึกชีวิตประจำวันในการทำงานของเขาไว้ บางส่วนเลือนลางไปแล้วแต่ก็ยังพอจะแยกแยะได้ว่าเขียนอะไรไว้บ้าง ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง วันที่ สาม กุมภาพันธ์ อากาศแจ่มใส ได้รับมอบหมายจากองค์กรให้ไปที่หมู่บ้านว่านฝู ได้ยินว่าหมู่บ้านนี้มีชื่อเสียงว่าเป็นหมู่บ้านอายุยืน บางคนในหมู่บ้านมีอายุยืนถึงหนึ่งหรือสองร้อยปี ภูมิประเทศและแหล่งน้ำมีความพิเศษมาก พวกเราในสถาบันได้จัดตั้งคณะโบราณคดีเพื่อไปสำรวจ นี่เป็นโอกาสสำคัญมากเท่าหากสามารถค้นพบความลับขององค์การมีอายุยืนของหมู่บ้านว่านฝูได้ การวิจัยหลายปีของผมจะต้องมีผลลัพธ์แน่นอน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ อากาศมืดครึ้ม เสี่ยวเยว่ไม่ค่อยเห็นด้วยที่ผมไปหมู่บ้านว่านฝู เธอว่าที่นั่นอันตรายมากคณะโบราณคดีหลายทีมที่เคยไปก็ไม่เคยกลับมา ผมบอกเธอว่านั่นเป็นเพียงอุบัติเหตุ เธอดูไม่ค่อยพอใจ ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ อากาศแจ่มใส ผมได้รับอนุมัติให้เป็นคณะโบราณคดีแล้ว เสี่ยวเยว่ก็ตกลงที่จะไปกับผมด้วย ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม วันที่ หก กุมภาพันธ์ อากาศแจ่มใส พวกเรามาถึงหมู่บ้านว่านฝูแล้วภูเขาที่ถูกหมอกปกคลุมตลอดทั้งปีนี้ช่างหาทางเข้ายากจริงๆผู้ใหญ่บ้านที่ต้อนรับพวกเราก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและยังให้โคมไฟสำหรับจุดไฟแก่พวกเราทุกคนด้วยที่นี่ช่างเป็นหมู่บ้านที่ผู้คนมีอัธยาศัยดีจริงดีจริง บันทึกประจำวันก็เปิดไปหน้าถัดไป เจียนเย่พลิกดูแต่พบว่าลายมือในหน้าถัดไปเริ่มเลือนลางมากขึ้นบางส่วนของกระดาษหายไปเล็กน้อยทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดเจนนักเห็นได้แค่สองบรรทัดแรกเท่านั้น ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ อากาศมืดครึ้ม เมื่อคืนเกิดเรื่องน่ากลัวมากทีมของเรา ตัวอักษรมาหยุดอยู่ตรงนี้ทำให้มองไม่เห็นอีกแล้วเจียนเย่ขมวดคิ้วกำลังจะตั้งใจดูให้ชัดเจนกว่านี้จู่ๆการถือไฟฉายของเขาก็หยุดชะงักลงเขาหยุดนิ่งอยู่หน้าชั้นวางไม่ขยับเลยไม่ถูกต้องมันเงียบเงียบเกินไปนับตั้งแต่เขาเปิดกล่องจนถึงตอนนี้ต้องเกินสามสิบวินาทีแล้วแต่ทำไม เขาไม่ได้ยินเสียงของเทียนเทียนอีกเลย